การถือเรื่องฤกษ์งามยามดีนั้นไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่กลับเป็นเรื่องที่จะทำให้สบายใจ และถือเป็นการตั้งเป้าหมายให้งานนั้นสำเร็จลุล่วง โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการปลูกสร้างบ้าน หรือตั้งศาลพระภูมิ ส่วนใหญ่จะต้องหาฤกษ์ หาเวลาที่เหมาะสม เพื่อให้บ้านที่เราจะพักอาศัยมีความร่มเย็น เป็นสุข จึงได้รวบรวมวันดีตลอดทั้งปี ที่เหมาะสำหรับปลูกบ้าน หรือทำพิธีตั้งศาลพระภูมิมาให้ลูกบ้านสนุก โฮมที่คิดจะสร้างบ้าน นำไปลองปรับใช้ตามความสะดวก และเหมาะสม เดือนมกราคม วันเสาร์ที่ สิบ มกราคม เป็นวันที่เหมาะสำหรับการตั้งศาล ยกเสาเอก ปลูกสร้างอาคารบ้านเรือน เวลามงคลคือเวลา เก้าจุดศูนย์หนึ่ง ถึง สิบจุดสามศูนย์ น.และเวลา สิบสามจุดสามหนึ่ง ถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.วันอังคารที่ สิบสาม มกราคม เป็นวันที่เหมาะสมสำหรับการปลูกสร้าง ตั้งศาล และทำการมงคลทุกอย่าง โดยเวลาที่เหมาะสมคือเวลา หกจุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด สามสิบ น.และเวลา สิบจุดสามหนึ่ง ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.วันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มกราคม เป็นวันดีที่เหมาะสำหรับการตั้งศาล ยกเสาเอก ปลูกสร้างอาคารบ้านเรือน เวลาที่เหมาะสมคือเวลา เจ็ดจุดสามหนึ่ง ถึง เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.และเวลา สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง ถึง สิบสามจุดสามศูนย์ น.เดือนกุมภาพันธ์ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ เป็นวันที่เหมาะสมสำหรับการตั้งศาล ยกเสาเอก และทำการมงคลอื่นๆ แต่ต้องทำในเวลา สิบจุดสามหนึ่ง ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.และเวลา สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น.วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ เป็นวันที่เหมาะสำหรับตั้งศาล ปลูกเรือน ยกเสาเอก และกิจเกี่ยวกับพระสงฆ์ดีมาก โดยต้องทำในเวลา สามสิบเอ็ด กันยายน สองพันเจ็ด ศูนย์ศูนย์ น.และเวลา สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง ถึง สิบสามจุดสามศูนย์ น.เดือนมีนาคม วันศุกร์ที่ หก มีนาคม เหมาะสำหรับตั้งศาล ปลูกเรือน ยกเสาเอก เวลาที่เหมาะสมคือ สามสิบเอ็ด กันยายน สองพันเจ็ด ศูนย์ศูนย์ น.และเวลา สิบสามจุดสามหนึ่ง ถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.
วันอาทิตย์ที่ สิบห้า มีนาคม เหมาะสำหรับตั้งศาล ปลูกบ้าน ยกเสาเอก เวลาที่เหมาะสมคือ สิบ มกราคม สองพันเก้า สามสิบ น.และเวลา สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น.เดือนเมษายน วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เหมาะสำหรับตั้งศาล ยกเสาเอก ปลูกบ้านใหม่ เวลาที่เหมาะสมคือ สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น.วันอังคารที่ ยี่สิบแปด เมษายน เหมาะสำหรับตั้งศาล ยกเสาเอก เวลาที่เหมาะสมคือ สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น.เดือนพฤษภาคม วันพุธที่ หก พฤษภาคม เหมาะสำหรับตั้งศาล ปลูกเรือน ยกเสาเอก และมงคลอื่นๆ ดีมาก เวลาที่เหมาะสมคือ สิบจุดสามศูนย์ ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เหมาะสำหรับตั้งศาล ปลูกเรือน ยกเสาเอก เวลาที่เหมาะสมคือ เก้าจุดศูนย์หนึ่ง ถึง สิบจุดสามศูนย์ น.วันพุธที่ สิบสาม พฤษภาคม เหมาะสำหรับตั้งศาล ปลูกเรือน เวลาที่เหมาะสมคือ สิบจุดสามหนึ่ง ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.เดือนมิถุนายน วันพุธที่ สิบเจ็ด มิถุนายน เหมาะสำหรับซื้อบ้าน ซื้อรถ ร่วมหุ้น ทำสัญญา เวลาที่เหมาะสมคือ สิบจุดสามหนึ่ง ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.เดือนกรกฎาคม ไม่มีฤกษ์ที่เหมาะสม เดือนสิงหาคม วันอังคารที่ สิบแปด สิงหาคม เหมาะสำหรับปลูกศาล ยกเสาเอก ต้องทำในเวลามงคลคือเวลา สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น.วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม เหมาะสำหรับตั้งศาลพระภูมิ ยกเสาเอก ต่อเติมอาคาร ขึ้นบ้านใหม่ เวลาที่เหมาะสมคือเวลา สิบสามจุดสามหนึ่ง ถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.เดือนกันยายน วันพุธที่ สอง กันยายน เหมาะสำหรับตั้งศาลพระภูมิ ยกเสาเอก ต่อเติมอาคาร ขึ้นบ้านใหม่ เวลาที่เหมาะสมคือ สิบจุดสามหนึ่ง ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.วันศุกร์ที่ สี่ กันยายน เหมาะสำหรับตั้งศาลพระภูมิ ยกเสาเอก เวลาที่เหมาะสมคือ สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง ถึง สิบสามจุดสามศูนย์ น.
วันจันทร์ที่ เจ็ด กันยายน เหมาะสำหรับปลูกเรือน ยกเสาเอก ตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่ดี เวลาที่เหมาะสมคือ เก้าจุดศูนย์หนึ่ง ถึง สิบจุดสามศูนย์ น วันพุธที่ เก้า กันยายน เหมาะสำหรับปลูกเรือน ยกเสาเอก ตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่ แต่ต้องทำในเวลา สิบจุดสามหนึ่ง ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น เดือนตุลาคม ไม่มีฤกษ์ที่เหมาะสม เดือนพฤศจิกายน วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน เหมาะสำหรับปลูกสร้างบ้านเรือน ตั้งศาลพระภูมิ เวลาที่เหมาะสมคือ สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง ถึง สิบสามจุดสามศูนย์ น เดือนธันวาคม วันอาทิตย์ที่ หก ธันวาคม เหมาะสำหรับตั้งศาล ปลูกเรือน ยกเสาเอก เวลาที่เหมาะสมคือ สิบสามจุดสามหนึ่ง ถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น วันเสาร์ที่ สิบสอง ธันวาคม เหมาะสำหรับปลูกสร้าง ตั้งศาล ยกเสาเอก เวลาที่เหมาะสมคือ สามสิบเอ็ด กันยายน สองพันเจ็ด ศูนย์ศูนย์ น วันพุธที่ สิบหก ธันวาคม เหมาะสำหรับตั้งศาลพระภูมิ ปลูกบ้าน เวลาที่เหมาะสมคือ สิบจุดสามหนึ่ง ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม เหมาะสำหรับปลูกสร้าง ยกเสาเอก ตั้งศาล เวลาที่เหมาะสมคือ สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น ขอบคุณข้อมูลจากหนังสือฤกษ์งามยามดี ปีมะแม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยศักดิ์สิทธิ์ สิทธินันท์